เพื่อนๆ NiuFinland นะคะ นี่ก็คือต้นแอปเปิลนะคะ แต่ว่าเป็นต้นแอปเปิลที่ ที่ปลูกไว้เพื่อนๆดู ดูผลแอปเปิลดิ เล็กมาก แล้วเวลาสุกนะ แอปเปิลต้นนี้นะ จะเป็นสีแดงแบบว่าแดงสดแดงฉ่ำ เดี๋ยวนิวจะให้ดูข้างในนะ เพื่อนๆ นี่คือ ผลแอปเปิลนะคะ นี่นิวอยู่ใต้ต้นแอปเปิลนะเพื่อนๆ นี่ใต้ต้นแอปเปิลนะ มันเป็นแอปแอปเปิลต้นนี้เป็นแอปเปิลพันธุ์สวยงามนะ คือ ใบมันเนี่ยจะโน้มกิ่งเนี่ยจะโน้มลงดินเพื่อนๆ แล้วความสูงของต้นแอปเปิลต้นนี้อยู่ที่ประมาณอ่ะสองเมตรเองเพื่อนๆนะ เออ แล้วก็อายุเนี่ยก็ ก็มากพอสมควรนะคะ แต่นิวลองชิมนะ อือหือรสชาติ รสชาติเปรี้ยวหวาน แต่คนฟินจะคิดว่าจะบอกว่านี่คือ แอปเปิลสายพันธุ์สวยงามนะ มีรสชาติ เปรี้ยวหวาน ดูนะ มันผลที่สุกแล้วเพื่อนๆ สีแดงลูกจะไม่ใหญ่กว่านี้นะ ลูกจะเล็กแค่นี้นะคะ เดี๋ยวนี่พาดูอีกต้นหนึ่ง เพื่อนดู ลองดูลูกนี้นะ อืม น่าจืด เหมือนพุทราเลยอ่ะ แล้วก็ มัน ทรงต้นหรือทรงพุ่ม มันห้อยติดดินเลยนะ นี่แหละ ก็จะโดนแมงกินนะ นี่คือ ลำต้นมันนะ ต้นนี้มันไม่ค่อยหวานอมเปรี้ยวนะ ต้นนี้มันจืดนะ ต้นนี้จืดมาก รสชาติจืด รสชาติจืด นี่ก็เป็นต้นแอปเปิลนะเพื่อนๆนะ ที่มันมี อายุนะ มากกว่าหนึ่งร้อยปีเพื่อนๆ ดูผลของแอปเปิลนะ ผลใหญ่มาก นี่จะให้ดู ผล ต้นแอปเปิลต้นนี้มันอยู่ในสนามกอล์ฟนะคะ แล้วก็เป็น แอปเปิลที่มี อายุมาก อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี ดูผลแอปเปิลดิเพื่อนๆ ผลใหญ่มากคืออย่างที่นิวบอกนะว่า ประเทศฟินแลนด์เนี่ย จะมีแอปเปิลเนี่ยหลากหลายสายพันธุ์มาก แล้วก็จะมีขนาด แตกต่างกันเยอะรวมทั้งจะมีรสชาติที่แตกต่างกันนะคะ อย่างต้นที่นิวชิมเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีรสชาติจืดนะ แล้วก็ไม่กรอบ แต่ต้นนี้นิวคิดว่ามันน่าจะ หวานกรอบ แต่ ไม่มีกลิ่นนะ ยืนข้างๆต้นไม้เนี่ยไม่มีกลิ่นแอปเปิลเลย เพื่อนๆนะ แต่ลูกมันใหญ่มากเลยดูดิ พันธุ์นี้ลูกใหญ่มาก ดูลำต้นนะ ลำต้นนิดเดียวเพื่อนๆ แกนนี่ไม่ถึงสองเมตร นี่คือภายในต้นเพื่อนนะ ภายในต้น มันขึ้นมันออกผลเนี่ย ตั้งแต่กิ่งก้านเนี่ยยังใบเลยนะ ลูกมันใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากๆ มี ทุกกิ่งจะมีผลแอปเปิลหมดเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนิวจะลองดูสักหนึ่งผลนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ดูดูดูผลดูกลุ่มนี้เบลอเลยอะ คือมันจะมีหลายสายพันธุ์ มันจะมีหลากหลายสายพันธุ์มาก เดี๋ยวนิวจะลองดู ผลนี้นะ อันนี้ยังไม่สุกนะ ยังไม่สุกดี ลูกใหญ่มาก แอปเปิลนี่ไม่ต่างอะไรกับลูกฝรั่งเลยนะ ใหญ่เนี่ยพอๆกับลูกฝรั่งเลย แต่ไม่มีกลิ่นเพื่อนๆไม่มีกลิ่นนะเดี๋ยวนี้พาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็น่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะ น่าจะเป็น คือบริเวณนี้มันมีทั้งหมด อ่า สี่ต้นเพื่อนๆนะ แล้วทั้งสี่ต้นเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันหมด เป็นแอปเปิลพันธุ์เตี้ยนะ แอปเปิลพันธุ์เตี้ย เพราะว่านิวมา ที่นี่นะมากกว่าสิบปีนะ มันก็เป็นทรงนี้ คือทรงแอปเปิลหรือว่าความสูงของต้นเนี่ย มันไม่เคยที่จะสูงไปกว่านี้นะ เออ มันไม่สูงไปกว่านี้ เพื่อนเห็นไหม แล้วผลมันใหญ่มาก ผลมันใหญ่นี้ไม่ต่างกับฝรั่งที่บ้านเราเลยนะเพื่อนๆนะ เออเนี่ย พันธุ์นี้มันน่าจะเป็นพันธุ์ที่เขาขายในตามห้างสรรพสินค้านะ แต่ลำต้นมันใหญ่มากๆ อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี ดูซะก่อน เออ อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี อายุมาก ผล เปิ้ล เพื่อนดูดิมันใหญ่กว่ากำมือนี้อีกแล้วเนี่ย ใหญ่กว่าหนึ่งกำมือ เดี๋ยวนี้จะลองกินนะคะว่ารอดูนะคะว่ารสชาติเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง นี่นี่คือว่าใกล้สุกนะ จะออกเป็นโทนสีเหลืองๆหน่อยๆนะ แต่ว่าต้นแอปเปิลต้นนี้เวลาที่มันสุกแล้วเนี่ย มันจะออกเป็นโทนสีแดงนะ โทนสีแดง มันจะออกเป็นเหลืองอมแดง แต่ สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างจากต้นแอปเปิลต้นเล็กๆทั่วๆไปนะ คือว่าต้นนี้มันไม่มีกลิ่นแอปเปิลเลย แอปเปิลไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นแอปเปิลเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่สุกเลยไม่มีกลิ่นนะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ต้นเล็กๆที่นิวเคยลงวิดีโอไปเนี่ย มันแค่เราไปยืนข้างๆต้นไม้นะ เราจะได้กลิ่นแอปเปิล แต่สายพันธุ์เนี้ยไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นแล้วก็ลูกใหญ่เหมือนกับฝรั่งเลยอะ โอเคเพื่อนๆ ยังไงนิวก็ต้องขอ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับนิวนะคะ NiuFinland ค่ะ อืม เพื่อนนี่คือ แอปเปิลที่นิวได้มาในวันนี้นะคะ มีผลใหญ่มาก ผลใหญ่ไม่ต่างฝรั่งเลยนะเพื่อนๆนะ สุดยอดนะ สุดยอด